เห็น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 เผาขูครับ
อืม
เห็นเผาขูครับ ครับ
อืม
ขอไปล้างก่อนครับ
ว้าย
คือเห็นไล่
อ่าอยู่ในจานไม่อยู่ครับ
คือเห็นไล่
อืม
คือในไล่
อ่าครับ พอดีพี่น้องทั้ง สปป.ลาวครับเพิ่นผ่านมากินข้าวอยู่ร้านทนายแซ่บนะครับบ่าวเชนกำลังเฮ็ดคลิปเพิ่นนะ <laughs> มาขออนุญาตถ่ายคลิป แซ่บอีหลีมาครับมานั่ง
เอาแน่บาทหนึ่งมั้ง
อ่าแซ่บๆเลยครับ
มาสุดท้ายให้เลย เอามาสุดท้ายมาได้มาสุดท้าย
อืม
อืม
เอาละครับ อืม
น่ากินจังเลย
ชิมครับชิมเบิ่งแต่ว่าเผ็ดได้ครับ
ชิมแบบใส่ใส่มือหรือใส่ช้อนอ๋อ
ใส่มือได้ครับใส่มือได้เลย
อ๋อ
ครับบ่เหนียวบ่เหนียวครับ
ตอนได้ก็มีแต่ตอนใหญ่ๆไม่มีแต่ตอนใหญ่ๆแท
ครับ
้
อืม
เอาแบบซี่เลยแมันบ่
ครับ
อืม
นี่ โอ้
อืม แซ่บแซ่บแซ่บ
มาสุดท้ายให้บ่อยากบ่โห
<laughs>
ขอถ่ายรูปนั่นเด้อครับ
ครับผม อืม
อืม
อืม